สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในคลิปวันนี้นะครับ คืนวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ กับสูตรเด่นบนชอบมาร้อยนะครับ สูตรเด่นบนชอบมาร้อยนะครับก็เป็นสูตรที่คัดนะครับมาจากที่โพสต์ในกลุ่มปิดของบาย Khitlenlen นะครับ ก็ในกลุ่มปิดเราได้ให้ ในชุดนี้ไว้นะครับ ให้ชุดนี้ไว้แล้วก็เมื่อครั้งที่แล้วก็ได้ลงคลิปไว้ใน YouTube นะครับก็เมื่อวันที่นะครับ15 พฤศจิกายนที่แล้วนะครับที่เราลงกันไว้นะครับก็วันนี้ก็วันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับเรามาตามกันต่อครับสำหรับสูตร เด่นบนชอบมาร้อยนะครับว่าจะเดินทางเป็นยังไงต่อนะครับ ในส่วนของงวดที่ผ่านมานะครับ ที่ออกเมื่อวันพุธนะครับที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ เลขที่ออกนะครับก็ 5858 นะครับ383 นะครับ เลขที่ให้ไว้นะครับเมื่องวดที่แล้วนะครับก็คือเลข 68 นะครับ68 ก็เข้า 68 ก็เข้า 8 เลยครับตอนนี้นะครับ เลขที่ให้ไว้ก็คือ 68 นะครับ นี่ก็ 383 นะครับอันนี้เลขที่ออกนะครับ 383 แต่ไม่เข้านะครับไม่เข้าหลักร้อยนะครับที่ชอบมานะครับ ไม่เข้าหลักร้อยแต่ไปเข้าที่ หลักสิบนะครับ383นะครับ ก็เป็นสูตรเด่นบนนะครับสูตรเด่นบนนะครับ2ตัวมาตัว เข้าหลักไหนก็ถือว่า ก็ เข้านะครับ ก็เป็นสูตรของบายคิดเล่นครับก็คิดไปเล่นๆนะครับคิดไปเล่นๆ คิดเป็นสูตรออกมานะครับสำหรับงวดนี้นะครับ เด่นบนนะครับชอบมาร้อยนะครับเด่นบนชอบมาร้อยเนี่ย ก็ เลขที่ให้นะครับ ก็จะเป็นเลข1บวกกับ7นะครับ1บวกกับ7ขอเลื่อนนิดนึงนะครับ1นะครับ1บวกกับ7นะครับได้เท่ากับ8นะครับ ได้แต้มเท่าไหร่นะครับที่รวมได้นะครับ ก็ บวกไปอีก2แต้มนะครับก็เป็น8เป็น9เป็น0นะครับ งวดนี้เราจะได้ที่8กับ0นะครับ ก็เท่ากับ รอครับในงวดถัดมานะครับว่าจะมาไหมนะครับงวดที่16นะครับ ก็เป็นงวดที่16นะครับว่าจะมาไหมนะครับ ก็รอครับตอนนี้ สำหรับสูตรนี้นะครับใบคิดเล่นเองก็ดูแล้วนะครับมันเดินค่อนข้างจะยาวแล้วนะครับ15งวดนะครับก็ในงวดนี้ก็ให้ท่านได้พิจารณานะครับให้ดีนะครับ สูตรอาจจะแก่มากๆแล้วนะครับก็พิจารณาด้วยดีกับสูตรเด่นบนชอบมาร้อยนะครับตัวนี้ ส่วนวิธีคำนวณนะครับเดี๋ยว ที่มาของสูตรเป็นยังไงเดี๋ยวใบคิดเล่นก็ขออนุญาตอธิบาย ในระหว่างที่เราได้พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพราะเป็นคลิปแรกนะครับสำหรับเลขบนนะครับ คลิปก่อนหน้านะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ย้อนกลับไปดูนะครับเป็น10หน่วยล่างนะครับก็ ใบคิดเล่นจะแบ่งเป็น2 part นะครับ2สัปดาห์ สัปดาห์แรกก็พยายามจะลงเลขเด่นล่างก่อนนะครับ เด่นล่างนะครับ10หน่วยล่างก่อนแล้วก็สัปดาห์ที่2ก็จะมาเป็นเลขเด่นบนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นเลขเด่นบนเอาเป็น เลข2ตัวมาตัวชุดนี้ก่อนนะครับ ได้8กับ0นะครับส่วนที่มานะครับที่เราได้ลงกันไว้เมื่อสัปดาห์ งวดที่แล้วนะครับก็ที่เอาไว้ให้ดูนะครับก็คือชุดนี้ครับ ที่ใบคิดเล่นได้เอาไว้ให้ดูนะครับ จริงๆแล้วนะครับเลขชุดนี้นะครับเป็นเลขชุดมาจาก ของสูตรชุดนี้ครับ สูตรชุดนี้แต่ชุดนี้ ไม่เน้นครับเพราะว่าดูแล้วไม่น่ามานะครับใบคิดเล่นก็เลยตัดเป็นของสูตรนี้แทนนะครับ ก็สูตรนี้นะครับหลักร้อยก็จะเข้านะครับที่68แล้วก็3นะครับ68ตัวนี้เข้าที่3นะครับ683นะครับก็เข้าที่หลักร้อย นะครับทำไมถึงใบคิดเล่นถึงเอามาเทียบให้ใส่กันดูนะครับจริงๆแล้ว เลขสูตรชุดนี้ก็คือสูตรชุดเดียวกันครับผม สูตรชุดเดียวกันนะครับก็คือนี่แหละครับก็คือ68 24 91นะครับ9168นะครับ ก็คือเนี่ยครับ68 24 91 91 68 68 80ก็คือชุดเดียวกันครับผมเพียงแต่ว่าชุดนี้นะครับเลขเด่น2ตัวมาตัวชอบมาหลักร้อยนะครับ ปรากฏว่าพอไปตรวจสอบสูตรแล้วนะครับก็ สูตรเดินหลักร้อยด้วยแล้วก็เดิน2ตัวมาตัวด้วยนะครับ เป็น15 16งวดนะครับ15งวดที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับก็เดินชุดนี้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อครับว่าที่มาของสูตรเป็นยังไงแล้วก็ทำไมใบคิดเล่นถึงบอกว่า เป็นหลักร้อยนะครับหลังจากที่คัดลอกสูตรแล้วนะครับ คัดลอกสูตรแล้วก็จะได้ ข้อมูลดังนี้นะครับ มาดูกันต่อครับ ก็สูตรก็คือชุดเดียวกันครับสูตรชุดเดียวกันนะครับเดี๋ยวเทียบบรรทัดให้ดูนะครับ สูตรก็คือชุดเดียวกันนะครับ ในสูตรเด่นบนชอบมาร้อยชุดนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับก็คือสูตรจากหลักร้อยครับ แต่ใบคิดเล่นมานั่งไล่เทียบดูด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็เข้าสูตรเป็น เลขหลักร้อย เดินได้อยู่หลายงวดแล้วนะครับก็เลยเอา มาลองใช้ดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้หลายๆท่านได้มานำพิจารณาดูนะครับแล้วก็ได้ ช่วยกันทดสอบดูครับว่าเอ๊ะมันเป็นที่มาของสูตรเดินทางถูกต้องไหมนะครับ ชุดนี้นะครับไม่สงสัยแล้วนะครับอันนี้ไม่สงสัยแล้วนะครับว่าเป็นยังไงมายังไง เดี๋ยวมาเข้าที่ชุดสูตรเลยนะครับก็คือเลขเดียวกันนะครับ17 17 51 51 84นะครับก็คือชุดเดียวกันถ้าผมปิดนะครับ สบายขี้เล่นก็ปิดแค่นี้ก็จะได้เลขชุดเด่นเหมือนกันครับ68 24 91 91 68 68 80 24นะครับ7 6จะเห็นว่านะครับ จะมีอยู่ในงวดหนึ่งนะครับก็คืองวด24นะครับก็คือ24นะครับ จะไม่เข้าหลักร้อยนะครับแต่จริงๆก็คือเป็นหลักร้อยที่3ตัวมาตัวครับซึ่งงวดที่แล้ว ก็มาเข้าที่ตัวที่3นี่แหละครับ ตัวที่บวกตัวที่3นะครับก็จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ เรามาไล่ดูสูตรครับว่าที่มาของสูตรเป็นยังไงนะครับ เด่นบนด้วยแล้วก็เป็น เด่นหลักร้อยด้วยนะครับสูตรนี้นะครับ ที่มาของสูตรนะครับ มาลองไล่ดูสัก2งวดพอนะครับ2งวดพอ นะครับมาไล่ดูสัก2งวดพอแล้วก็ที่เหลือท่านก็ได้ไปไล่ย้อนหลังดูนะครับ ไปไล่ย้อนหลังดูสูตรนี้นะครับ เป็นเลข3ตัวมาตัวหลักร้อยบนนะครับก็เดี๋ยวผมไล่ดูนะครับกี่งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับก็12งวดนะครับที่เดินนะครับ งวดที่แล้วก็เข้าที่3นะครับ งวดที่แล้วเข้าที่3ในของร้อยบนนะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับว่าที่มาของเลขมายังไง จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเลขผลรวมนะครับมันเป็นเลขผลรวมแต่ของบายคิดเล่นเองจำเป็นต้องมีการเขียนให้เป็นเลข2ชุดนะครับเนื่องจาก ในสูตรเดียวกันนะครับ ในสูตรเดียวกันนะครับแทนค่าเครื่องหมายนะครับด้วยเครื่องหมายลบกับบวกความหมายมันแตกต่างไปนะครับความหมายแตกต่างได้เลขวิ่ง2ชุดเลยนะครับ2สูตรเลยนะครับบายคิดเล่นเลยต้องแยก แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเอาแบบง่ายๆนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่าใช้นะครับ ใช้1นะครับ10ทับ นะครับ10 10ทับ3นะครับ บวกนะครับ10ทับ2นะครับ ก็ต้องขออนุญาตท่านนะครับพอดีวันนี้ก็เป็นเบอร์นิดๆนะครับ เดินทางกลับมาถึงดึกก็ มาอัด คลิปให้ท่านก่อนนะครับเผื่อท่านจะได้ไว้เป็นแนวทางเลือกก่อนนะครับ ใช้นะครับ10ทับ2นะครับบวก10ทับ3นะครับ ส่วน10ทับ2หรือ10ทับ3คืออะไรใบขี้เล่นไม่ได้คุยแล้วนะครับ ไม่ได้บอกแล้วนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวค่อยมาอธิบายกันนะครับ บวกนะครับ1ทับ2นะครับ บวก100ทับ3นะครับ ครับ เรามาไล่ลองบวกกันดูนะครับ ว่ามาจากไหนยังไงนะครับ ในส่วนของ ตัวนี้นะครับใช้ก่อนนะครับ ก่อน1งวดนะครับ อย่างเช่นนะครับ มาไล่แค่2งวดพอนะครับ2งวดพอ ชุดนี้นะครับออก438นะครับ438 438ออกก่อน1งวดคือนะครับ ออกก่อน1งวดคือ438นะครับถ้าเราจะเอางวด438นะครับก็ต้องมาเอา งวดที่ออกงวดของ102นะครับมาเป็นตัวคิดนะครับก็คือก่อน1งวดนะครับ ก็จะได้นะครับ10แต่ผมขอลอกให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับผม พอดีไม่ได้เตรียมอะไรไว้พร้อมครับวันนี้โทษที นะครับ คอ1นะครับคอ1คอ2คอ3นะครับ คอ4นะครับ ออกของงวดของ102นะครับเลขนี้ออก102นะครับ102 887นะครับ887 102นะครับเลขล่างนะครับ ออก33คอ1นะครับออก280คอ2ออก194คอ3ออก458คอ4ออก017นะครับเดี๋ยวผมขอเขียนแป๊บนึงนะครับ อันนี้ งวดถัดมา5 7 1 9 4 7อันนี้ออก98นะครับคอ1คอ1ออก692นะครับแล้วก็8 8 5 0 3 2ท่านต้องใช้คู่มือเหมือนกันนะครับ ใช้คู่มือเหมือนกันถึงจะคิดเหมือนกันได้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้คู่มือเหมือนกันก็มันจะเป็นไม่มันก็ไม่ได้นะครับมันก็ เดี๋ยวไม่ตรงกัน ว่ากันดีกว่าครับท่านก็ต้องซื้อคู่มือที่ออกสลากจริงนะครับ86นะครับ976 824 752 038นะครับส่วนงวดที่เพิ่งผ่านมานะครับเลขที่ออกนะครับ8 5 8 3 8 3นะครับ ล่างออก44นะครับ6 8 2 0 4 0 5 7 0 5 5 8นะครับ โทษทีนะครับไม่ได้เตรียมตัวนี้ไว้ไม่ได้คิดไว้นะครับ สูตรที่มานะครับก็คือใช้นะครับ1/2นะครับ1/2คือตัวไหนครับคือตัวนี้ครับ1/2นะครับ ท่านใดมีปากกาก็ลองวงตามไปเลยครับ1/2นะครับผมจะลองแทนค่าไปดูนะครับ1/2นะครับ ก็คือ4นะครับ4นะครับ บวกด้วย100/3ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือ4นะครับ บวก4นะครับผมก็ใส่วงเล็บปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาใส่เครื่องหมายบวกอีกทีนึงนะครับ บวกด้วยนะครับ10/2ก็คือ9นะครับ ผมทำแยกกันแล้วกันนะครับ10/2คือ9นะครับ บวกนะครับ บวกด้วย5ก็คือ10/3นะครับ10/3หลัก10ของข้อ3นั่นแหละครับ10/3ก็คือ5นะครับ เลขที่ได้นะครับตัวนี้บวกกันแล้วนะครับได้อะไร ได้8ครับ8บวกกับ4ครับ มาดูสิครับว่าตรงกับของเราไหมนะครับ นะครับ8บวกกับ4นะครับ ก็จะได้8บวกกับ4 8บวกกับ4นะครับก็มาใช้ในงวดที่ออก438นะครับก็คือก่อน1งวดนะครับเรามาคิดก่อน1งวด ได้438นะครับ8บวก4เท่ากับ2นะครับ เท่ากับ2บวกเพิ่มแต้มไปอีก2แต้มครับ นะครับบวกอันนี้คือบวก0นะครับ เพิ่มแต้มไปอีก2แต้มนะครับแล้วก็เพิ่มแต้มไปอีกนะครับ7แต้ม นะครับ บวก7นะครับเพิ่มไปอีก7แต้ม นะครับก็จะได้เป็นชุดนี้ออกมานะครับ เลข3ตัวมาตัวอันนี้ ลองดูครับ8บวก2 8บวกนี้นะครับ เท่ากับนะครับอันนี้ปืดมาเนี่ยนะครับเท่ากับ2นะครับ2นะครับเท่ากับบวก0นะครับก็เท่ากับ2นะครับ อันนี้บวก0อันนี้บวก ไปอีกนะครับ2แต้มนะครับ เท่ากับ4นะครับบวกไป7แต้มนะครับ2บวก7เท่ากับ9ครับ เลขที่ออกคืออะไรครับ เท่ากับนะครับเลขที่ออกก็คือเมื่อสักครู่นะครับที่เราต้องการคือ438นะครับ เลขที่ออกคือ438เลขที่เข้านะครับ ก็คือเลข4นะครับ ท่านใดพอได้แล้วก็ลองกันดูต่ออีกนะครับ จริงๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำอนาคตไว้อีกงวดหนึ่งเลยนะครับวันนี้นะครับ อันนี้5นะครับผมยกมา5กับ0นะครับ 5บวก0นะครับ แล้วก็มาใส่เครื่องหมายบวกนี้ผมเอา8บวก3นะครับ8บวก3นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เท่ากับ5นะครับ8บวก3เท่ากับ1นะครับ5บวก1เท่ากับ6ครับ6เท่ากับ6บวก2เป็น8นะครับ6บวก7เป็น3นะครับ6บวก7เป็น3นะครับ เลขที่ออกครับ438แล้วงวดถัดมาคือนะครับ ก็งวดที่ผ่านมาเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ออก383นะครับ เลขที่เข้านะครับก็คือเลข3ครับ นะครับ งวดนี้นะครับเลขที่เอาคำนวณก็คือเลขของงวดของ785 438นั่นแหละครับ งวดของ วันที่1นะครับพฤศจิกาเอามาคิดนะครับ ก็เลขที่คิดนะครับไล่เลยนะครับ เอา4มาครับ4บวกนะอ๋อโทษบวกลงผิดครับขอโทษ อันนี้7นะครับ4บวก7นะครับวงเล็บปิดนะครับแล้วก็บวกกับ เนี่ยครับ หลัก10ครั้งที่2ครับ คือ10/2นะครับ2บวกกับ ตัวนี้ครับได้5นะครับ5นะครับก็เป็น10/3นะครับ รวมได้เท่าไหร่4บวก7เป็น1ครับ2 7เป็น2บวก5เป็น7บวกแค่นี้ก็จะลืมแล้วงง นะครับ ก็จะได้8นะครับ8ก็มาตั้งไว้ครับแล้วก็บวกไปอีก2แต้มคือ0นะครับ8บวก5ก็เป็น8บวก7เป็น5นะครับ ปากเร็วกว่ามือครับ วันนี้รอครับ อันนี้รอ คิดงวดถัดไปไว้อีกงวดนึงเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็นการเอาเลขของ1งวดก่อนหน้ามาคิดนะครับมันก็สามารถคิดไปได้อีกงวดหนึ่งนะครับ0กับ5นะครับ0บวก5ถ้าแนวทางนี้ดีแล้วเดินนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจจะได้ไปเป็นแนวทางพิจารณานะครับใบขี้เล่นก็เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางสถิติเลขออกรางวัลนะครับให้สำหรับทุกท่านนะครับได้มีแนวทางในการไปเลือกนะครับไปเลือกใช้หรือเลือกซื้อรางวัลนะครับ ถ้ามันเดินดีท่านก็หยิบไปใช้เลยครับเพราะว่าที่ใบขี้เล่นลงสูตรให้ด้วยเพราะว่าท่านจะได้มีที่มาที่ไปครับว่างๆก็จะได้ไปนั่งไล่ดูได้นะครับว่า ที่มาเป็นยังไงนะครับ ความภาคภูมิใจของท่านก็คือตัวท่านเองนะครับ มีโอกาสได้ลองทดสอบดูด้วยแล้วก็ได้ทำไปด้วย5บวก1นะครับ เป็น6นะครับ เท่ากับ6นะครับ8 3เพิ่งมาแล้วครับตอนนี้8 3นะครับ เท่ากับอะไรครับเท่ากับ ปากกาคือหลายสีเถอะ เท่ากับรอนะครับ อันนี้มานี่นะครับ นะครับที่มาของสูตรนะครับที่มาของสูตรก็คือชุดนี้แหละครับ ชุดเดียวกันครับชุดเดียวกัน ไหนๆทำไว้อนาคตแล้วบาย Khitlenlen ก็ขอลอกไว้เลยครับ5บวก1นะครับ เท่ากับ6 8 3ไปไม่เกินนี้แล้วเนาะ6 6 8 8เนี่ย นะครับ ก็ รอครับผมเขียนรอตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็นแนวทางไว้พิจารณาครับตรงนี้ ถ้าสูตรยังเดินดีอยู่ก็ยังมีงวดหน้านะครับที่เราทำไว้อีกงวดหนึ่งนะครับก็ เป็นไว้ที่เล่นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ รักการคำนวณนะครับรักการคิดสูตรต่างๆนะครับรักการคิดเองทำเองใช้เองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะครับไม่มีท้อไม่มีถอยครับ นะครับความ ที่เราชอบแล้วนะมันก็ต้องเดินหน้าไปครับ เอาจน ดีไปข้างหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เด่นบนนะครับชอบมาร้อยนะครับ ถือว่าเรียกว่าเป็นสูตรนี้แล้วกันนะครับเด่นบนชอบมาร้อยนะครับ ก็ให้เลขไว้ที่8กับ0นะครับ8กับ0นะครับก็งวดที่แล้วเข้า8นะครับก็เป็นงวดที่15แล้วนะครับ เด่นบนชอบมาร้อยนะครับ หลังจากเด่นบนชอบมาร้อยนะครับลองมาคัดดูนะครับว่าถ้าชอบมาร้อยมาตัดเป็นสูตรหลักร้อยเนี่ยจะได้ยังไงนะครับ ก็จะได้สูตรหลักร้อยบนก็คือตัวนี้นะครับ สูตรหลักร้อยบนก็จะได้ชุดนี้เดินดีมาแล้วนะครับ12งวดก็คือเลข3ตัวมาตัวนะครับ ก็ให้เลขไว้นะครับงวดนี้เป็น805นะครับ805นะครับงวดถัดมาก็จะเป็นงวดไปอีกงวดหนึ่งก็คือ683นะครับก็รอทั้ง2งวดถ้าเดินดีแล้วแต่ท่านนะครับไปพิจารณาใช้นะครับท่านใดรักชอบการคำนวณก็ลองไปทำสูตรย้อนหลังดูนะครับว่าการเดินทางเป็นยังไงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับบาย Khitlenlen ก็ต้องขออนุญาตนะครับก็ ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับอาจจะพูดเบลอๆไปนิดนึงนะครับก็เนื่องจากมันค่ำมืดดึกดื่นแล้วจริงๆนะครับก็ เดินทางกลับมาถึงแล้วก็รีบมาอัดคลิปให้ท่านเลยนะครับเพื่อท่านจะได้เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่ง ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปถัดไปนะครับเรามาเจอกันกับ หลัก10บนนะครับหลัก10บนนะครับเป็นสูตรตลกครับเขาเรียกสูตรตลกนะครับหลัก10บนนะครับว่าเป็นยังไงก็ใบ Khitlenlen ก็ ขอแนะแนวทางนะครับเสนอแนวทางอีกทางเลือกเหมือนกันนะครับสูตรไหนเดินก็ท่านก็เอาไปใช้นะครับ สูตรไหนไม่เดินท่านก็ทิ้งไปครับหรือไม่ก็ไปทำเป็นปักหลัก3ตัวมาตัว4ตัวมาตัว5ตัวมาตัวแล้วแต่ท่านนะครับไปเลือกใช้ดูนะครับ ก็สำหรับคืนนี้นะครับขออนุญาต เดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ